เจ้าขุนทองและครอบครัวตัวฉอมาแล้วครับ เชิญมาชมโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ต่างก็มาดูรายการสุขสันต์อาเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นอาเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เพื่อนผองมากัน อายินดีปรีดา
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเลือกซื้อสินค้ากัน เด็กๆรู้ไหม เวลาไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ย จะต้องทำยังไง อยากรู้กันแล้วใช่ไหม ตามมาทางนี้เลยจ้า มาเลยนะ
อ้าว การเลือกซื้อสินค้ามันต้องดูอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลย มันจำเป็นด้วยเหรอ
อ่า วิธีการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่จะทำง่ายๆนะ มี ห้า ขั้นตอนเอง อย่างแรก ดูความจำเป็นและความต้องการ อย่างที่สอง เปรียบเทียบราคาแล้วก็คุณภาพ อย่างที่สาม พิจารณาเวลาที่จะซื้อ อย่างที่สี่ พิจารณาร้านค้าที่จะซื้อ ส่วนอย่างสุดท้ายก็พิจารณาวิธีการซื้อนะ
เห็นไหมล่ะว่าได้ประโยชน์ความรู้มากมายเกี่ยวกับหลักการซื้อสินค้า เป็นไงจำได้บ้างไหม ง่ายใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
มีประโยชน์มากๆนะ
สินค้า บริการ ราคา คุณภาพ เปรียบเทียบ ร้านค้า ห้างสรรพสินค้า
ไปตลาดกันดีกว่า แต่ก่อนไปต้องลิสต์รายการที่จะซื้อด้วยนะ
อืมทำไงอะ list รายการอะงงอะไม่เห็นอยากทำเลย
เนี่ยก็ list ไป
อืม
จะได้ไม่ลืมไง สะดวกด้วยนะเวลาไปซื้อเนี่ย
จริงเหรออืมไหนดูสิทำไงอะทำไงอะทำไงอะอืมอย่างนี้นี่เองเหรอโอโอเค
อ่านี่ไงทำเป็นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทำเป็นแล้ว มีประโยชน์ดีนะชอบบ้านฉันชอบ
อ่าตอนกลับมาเนี่ยก็อย่าลืมทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะ
อ่า อืม อ่ะ ใช่อ๋อได้อืม
มันมีประโยชน์มากเลยนะ
อืม
เนี่ยมันเป็นการวางแผนการใช้เงินให้ถูกวิธีนะ
อ๋อ อยากกินผลไม้สักลูกดูอะไรบ้างนะต้องให้มันสด อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่เพราะมันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีประโยชน์
ใช่ดูอย่างแอปเปิลลูกนี้สิใช่เลย เออ
เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ต่างก็
มาต่อกันเลยนะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเลือกซื้ออาหารแห้งกัน
ผมชอบกินถั่วมากเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าการเลือกซื้ออาหารแห้งมันเลือกซื้อยังไงอ่ะ แต่ก่อนอื่นอ่ะ ไปดูป้าเป็ดเขาทำครัวกันก่อน
เดี๋ยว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  ของแห้งหมดพอดี อยากได้วิธีเลือกซื้อของแห้งจังเลย มันเป็นยังไงนะ
เอ้ยดีดีเหมือนกัน ฉันก็อยากได้ของแห้งมาไว้ขายต่อเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่ามันมีวิธีเลือกยังไง บอกหน่อยสิ
อ่า เพื่อให้เข้าใจง่าย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จำลองกันดีกว่านะ
โอ้ยเดินมาไกลแล้วเกินน่ะอยากถึงร้านจะแย่อยู่แล้ว
เดินมาไม่มี
เด้พวกแกเราอยากซื้ออาหารแห้งจะแย่อยู่แล้วเดินเร็วๆหน่อยเด้
เอ้
เนี่ยก็เร็วอยู่
ย หิวแล้วนะ
หิวเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงร้านเนี่ยเออ
เออหิวตายแล้ว
เนี่ย ป้ากับลุงเขาก็ฝากมานะว่าให้ไปช่วยกันเลือกซื้อเนี่ย ไม่รู้จะซื้อยังไงเหมือนกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวไปถึงที่ร้านก็รู้มา
งั้นรีบไปถึงร้านอืมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่ อ่ะเดินมาถึงแล้ว โอ้
เฮ้ยเหนื่อย
ถามป้าเขา
ยเหนื่อย หวัดดีหวัดดีเด็กๆซื้ออะไรกัน
เอ้ยอยากซื้ออาหารแห้งนะไม่รู้จะซื้อยังไงอะเด็
เยอะแยะเลยเลือกดูเลย
มีวิธีการเลือกซื้อไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่ไงมันไม่มีลาเลยนี่ใช่ไหมมันต้องซื้อแบบไม่มีลานี่นะ
ใช่ใช่
แล้วที่นี่ก็อากาศถ่ายเทซะด้วยนะ
อ่า
อ่าได้มาเยอะเลย <laughs> หวานปากกันเลยวันนี้
อยากกินแล้ว
น้ำลายสอ
อ่ะเดินเร็วๆหน่อยเซ่ฉันรีบกลับบ้านแล้ว
รู้แล้วนะ
เออโอ้ยเดินช้า อ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม เรากินไม่หมดจนได้
หัวเต็มเลยอ่ะ
อะเออกินไม่หมดแล้วจะเก็บยังไงล่ะ
อ่าดีอ๋อเก็บไว้ในนี่
เรามีวิธีการเก็บรักษาของแห้งนะ ก็ต้องเก็บไว้ที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะ
ที่ไหน
หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้
อ๋อถ้าเกิดแช่เย็นได้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นไง
ใช่ถูกแล้ว
อ๋อแล้วเวลากินก็ต้องล้างหลายๆครั้งด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องล้างหลายๆครั้งด้วย
นี่เราทำถูกใช่ไหมอ่ะ
ทำถูกแล้วนะอืม
ถูกแล้ว
แล้วเห็ดอ่ะเห็ดอ่ะ
อืมป้าเป็ดหายไปไหนก็ไม่รู้ งั้นฉันจะมาสอนเองแล้วกันวิธีการเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปนะนะ อาหารที่ผู้ขายปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถอุ่นได้ใช่ไหมล่ะ อาหารพวกเนี้ยเราก็ต้องสังเกตสถานที่ขายด้วยเช่นความสะอาดภาชนะมีสิ่งปกปิดกันแมลงหรือเปล่าฝุ่นละอองก็ด้วยนะ ผู้ขายเนี่ยก็ต้องแต่งกายให้ถูกสุขลักษณะด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่า เออมีอีกอย่างหนึ่ง คือการเลือกซื้อเครื่องปรุงรส อยากจะรู้เหลือเกินทำกับข้าวตั้งนานอาหารกระป๋องมันเลือกยังไงอะป้า
อ่าก็ต้องดูที่ภายนอกนะให้กระป๋องมันไม่บุบไม่พองไม่มีสนิมนะ
โอ้ โหจริงเหรอโอ้
ใช่ขณะเปิดกระป๋องนะต้องไม่มีลมดันออกมาแล้วก็ต้องไม่มีสนิมทั้งในและนอกด้วยนะ
โห อืมผมเข้าใจแล้วล่ะอืมเท่าที่ดูมัน
ที่สำคัญจะต้องดูฉลากด้วยนะเพราะว่าในฉลากเนี่ยก็จะมีสถานที่ตั้งวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็จะมีอย.
โอ้เยี่ยม อ๋อ
ด้วยนะ
ใช่ใช่ผมเคยดู
ใช่แล้วแล้วก็จะมีปริมาณน่ะ
โอ้ยปวดหัวปวดหัว เมื่อวานนี้ป้าไก่พูดอยู่ได้ออยออยออยไม่เห็นจะรู้จักเลยเคยดูก็เคยนะแต่ไม่เห็นเข้าใจเลยคืออะไรอ่ะเออไปถามคุณลุงดีกว่า นี่นี่ลุงถามอะไรหน่อยด
ถามอะไรก็มาเลย
ี ก็เมื่อวานน่ะป้าไก่อะพูดแต่คำว่าออยออยไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
มันแปลว่าอะไรเนี่ยคำว่าออยเนี่ยแค่อยากรู้แล้ว
ออกมาจะอธิบายฟัง
เออเออมาเลยมาเลยฟังอยู่ฟังอยู่เนี่ยพูดมาเลยนะลุงนะนะ
ออย อ่ะเนอะ
เออลุงลุงลุงแป๊บนึงนะเอากระดาษก่อนกระดาษเออเออเอออ่ะพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวจะจดแล้วนะลุงนะ
อืม เนอะ รีบๆหยิบ หยิบบ่อยๆเลยออยนะก็คือ
เออออยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยสงสัยมานานแล้วเนี่ยเคยดูอยู่นะแต่ไม่จำไม่ได้สักทีอะลุง
เงียบทันทีกำลังจะพูด
เออลุงลุงแล้วลุงรู้ไหมว่าออยคืออะไรถ้ารู้ก็พูดมาเลยจ้าลุง
อ่ะออยนะ
เออเออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลุงเดี๋ยวขอ memory ก่อนนะผมจะเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังด้วยแหละ
เออปวดหัวจังเลยอืมออยนะก็คือสำนัก
ลุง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้
เออ เออจะพูดได้ไหมจะพูดไหมไม่พูดแล้วไปเลยเนาะไปเลย
อ้าวลุงไปไหนอะลุงลุงกลับมาก่อนดิลุงทำไมไม่บอกล่ะโฮ้ย
ไม่พูดแล้ว
เครื่องหมายอย.ก็คือ อักษรย่อของคณะกรรมการอาหารและยา มีหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภค เวลาหลานๆออกไปเลือกซื้อสินค้า ก็อย่าลืมสังเกตเครื่องหมายอย.กันด้วยนะ
ฉันเป็นสัตว์ ฉันมีหน้าที่ให้เนื้อและนม เนื้อของฉันน่ะสวย ไม่เชื่อ เดี๋ยวคอยดูนะ จะมีคนมาเอาเนื้อและนมของฉันด้วยมอ
วันนี้อากาศดีจังเลยฉันจะไปหาเนื้อนะ อ้าวสวัสดีสวัสดีจ้า
อ่ามาเร็วไง เห็นยัง มอ
อืมเธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงถูกใจเธอนักเพราะว่าเธอเนี่ย
อ๋อ
มีเนื้อที่สีชมพู
อื ม
ไม่คล้ำสดใสด้วย
อืมอ่า
อืมเดี๋ยวขอดูนมหน่อยนะวันนี้
หมอ
ว่ารสชาติจะดีเหมือนวันอื่นหรือเปล่า
แน่นอน
อืมเสร็จแล้วล่ะไม่เจ็บนะ
สบายจังสบายมาก
<laughs> ขอบใจมากเลยจ้า
จ้า
นมของเธอเนี่ยสีสวยเหมือนเดิมเลยนะ
จ้า
ขอบคุณนะ เฮ้ รีดนมวันนี้เสร็จแล้วสบายใจจังเลย และเพื่อนๆรู้ไหมว่าการเลือกซื้อนมให้มั่นใจเนี่ยจะต้องอ่านฉลากสังเกตภาชนะบรรจุแล้วก็ดูการเก็บรักษาตรวจตาเนื้ออาหารด้วยนะกรณีที่เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนล่ะนม ยู เอส ที ก็เช่นเดียวกันเราต้องเลือกซื้อนมที่มีสภาพสมบูรณ์ไม่บวมไม่มีรอยกรีดรอยหักนะจ๊ะ ลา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  แย่จังเลย ฉันไม่อยากไปเอาใหม่แล้วนะ สงสารวัวจังเลยอะ ไปเรามาดูวิธีการเลือกซื้อไข่ไก่กันดีกว่าจะลูกเจี๊ยบพวกเนี้ยโตขึ้นมามันก็ต้องออกไข่ให้เรากินใช่ไหมล่ะ ไข่เนี่ยถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบหลักในการนำมาประกอบอาหารใช่ไหมทุกครัวเรือนไม่ว่าไทยหรือเทศก็ต้องหาซื้อมาเก็บไว้ในบ้านทั้งนั้นแหละ แต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบนะว่าจะซื้อไข่ยังไงอ่ะเราก็ต้องมาสังเกตที่เปลือกไข่ก่อนนะไข่สดเนี่ยจะมีผงคล้ายแป้งฉาบอยู่ไข่เก่าเนี่ยเปลือกมันจะลื่นลักษณะเปลือกไข่ภายนอกอ่ะจะสีนวลๆไข่เก่าที่ใกล้จะเน่าอ่ะจะมีจุดเทาๆขาวๆดำๆอยู่ที่เปลือกลองสังเกตดูนะว่ามันจะค้ำๆหรือเปล่าเห็นไหมแม่ไก่ตัวเนี้ยยีบดูไข่ใหญ่เลย
ต่อมามาดูวิธีการเลือกซื้อของดองกันนะจ้าเด็กๆ เด็กๆชอบกินของดองกันไหม ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดอง ผักดอง หรือผลไม้ดองต่างๆ กินกันบ้างไหมจ้าเด็กๆ
ผมครับผมชอบกินมากที่สุดเลยครับ
อ่าอ่าถ้าชอบกินก็ต้องตั้งใจฟังวิธีการเลือกซื้อให้ดีๆนะ
อืมมีวิธียังไงนะในการเลือกซื้อของดองเนี่ย อยากรู้แล้วล่ะ
อ่าพักก่อนไหมจ้าหนู การเลือกซื้อของดองเนี่ย มันก็ทำได้ไม่ยากหรอกนะ
อืมแล้วทำยังไงล่ะครับผมตั้งใจฟังแล้วนะ
การเลือกซื้อของดองอันดับแรกเราก็ต้องเลือกซื้อของดองที่ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาด ต่อมาถ้ากลัวว่ากินของดองแล้วจะได้รับเกลือปริมาณมากเกินไป ก็ให้เลือกกินของดองที่เป็นของดองสดมากกว่าของดองแห้งนะจ๊ะ
โอ้โหผมทราบแล้วครับรู้อย่างนี้ไปบอกพ่อแม่ดีกว่า
ยัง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 ไม่จบ ถ้าเราจะกินของดองเราควรเลือกกินของดองที่สะอาด ถ้าเอาไปปรุงอาหารก็ควรปรุงด้วยอุณหภูมิสูงๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนรับประทานนะจ๊ะ และที่สำคัญทำเองอ่ะปลอดภัยกว่าเอาไปให้คนอื่นทำนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย
อืมเข้าใจแล้วครับผมขอบคุณพี่กามากเลยนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ผมจะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อสินค้าไปแล้วอย่างมากมาย กลับไปก็อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะ เข้าใจไหม
อืม ใช่แล้ว ความรู้ที่ได้รับวันนี้มีความสำคัญมากนะ อย่าลืมเอากลับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะ
บ๊ายบาย